สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานเนื้อกะทิสดกันนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ วันนี้พี่แกงใช้เนื้อแดงนะคะ เนื้อวัวเป็นเนื้อแดงนะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียมผักนะคะ ผักวันนี้ก็จะมีแค่ใบมะกรูดแล้วก็มะเขือโหระพาแล้วก็พริกค่ะ ในส่วนของกะทินะคะ วันนี้พี่แกงใช้เป็นกะทิคั้นสดนะคะ ไปซื้อมาสดๆเลยค่ะ ใช้เป็นหัวกะทิครึ่งกิโลนะคะ ตอนนี้กะทิอยู่ที่กิโลละแปดสิบห้าบาทแล้วค่ะ ใบโหระพาเราจะใช้ตอนที่เราจะตักเสิร์ฟนะคะ ทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นมันจะไม่หอมนะคะ แล้วก็มันจะดำนะคะ ใส่ตอนจบนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ใบโหระพาที่เราปลูกไว้นะคะทุกคน พี่แกงซื้อมาจากตลาดกำละสิบบาท จะเป็นใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ของพี่แกงปลูกไว้มันไม่ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ ใบมันเล็กๆ ที่บ้านจะชอบทานเนื้อมากๆเลยนะคะ เป็นคนจีนนะคะ แต่ว่า ทานเนื้อกันเก่งมาก ชอบเมนูเนื้อทุกเนื้อเลยนะคะทุกคน ใบอันนี้เราจะใส่ตอนที่ จะเสิร์ฟนะคะ ทุกคนมันถึงจะไม่ไม่ดำนะทุกคนนะ แล้วมันจะเก็บความหอมไว้ด้วย ถ้าเราใส่ตอนนี้นะ มันจะดำนะคะ แล้วมันก็จะไม่หอมด้วยนะคะล้างอีกรอบหนึ่ง นะคะ แกงเขียวหวานใต้ค่ะ แบบผสม คนอ น้ำตาลปี๊บ อันนี้ได้กะทิสดมานะคะ ทีนี้เอาเฉพาะหัวมันค่ะ หัวกะทินี้ครึ่งกิโลนะคะ สี่สิบห้าบาทค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำแกงเขียวหวานเนื้อกันนะคะทุกคน ล้างเนื้อให้สะอาดค่ะ
เนื้อนะคะ พี่แกงจะไม่ทำแกงเขียวหวานทั้งหมดนะคะ จะทำเนื้อทอดด้วยนะคะ ทุกคน ก็เลยจะแบ่งออกทำเนื้อทอดด้วยนะคะ ในระหว่างที่ทำกับข้าวนะคะ ทุกคนสังเกตดีๆนะคะ กังฟูเขาก็จะ อยากจะเล่นฟุตบอลนะคะ ทุกคนเขาชอบเล่นฟุตบอลลูกนี้มากๆเลยค่ะ ก็จะไปกวนป๊าป๊านะคะ อยากจะเล่นค่ะ ดูค่ะ วันนี้เขามีเพื่อนเล่นค่ะ เขาไม่มากวนพี่แกงนะคะ ปกติเวลาพี่แกงทำกับข้าวเขาจะชอบมานั่งอยู่ข้างๆเลยค่ะ วันนี้มีป๊าป๊าอยู่นะคะ ก็ เรียกป๊าป๊าเล่นเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อที่เหลือนะคะ พี่แกงแบ่งนะคะ จะทำเป็นเนื้อทอดค่ะ เนื้อทอดธรรมดาบ้านๆเราเลยค่ะ แบบอีสานบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ใส่กระเทียมกับน้ำปลาซื่อๆค่ะ บ่ได้ใส่หยังหลายเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำ อ่า เนื้อหมักนะคะ ทุกคนที่จะทำแกงเขียวหวานนะคะ บางคนเขาอาจจะหมักบางคนเขาก็ไม่หมักก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย
ในส่วนของเนื้อนะคะ ทุกคนพี่แกงจะใส่น้ำมันหอยไป หมักไว้นิดนึงนะคะทุกคน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะหมักหรือไม่หมักก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย เพราะบางคนเขาก็จะไม่หมักเนื้อนะคะ ไม่ที่ฝาเขียวค่ะ ก็จะหมักแค่นี้เลยนะคะ ทุกคนหยุมๆให้เข้ากันนะคะ จะหมักไว้ประมาณแบบนี้ค่ะ ใส่เกลือลงไปในน้ำนะคะ มะเขือเราจะได้ไม่ดำนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะคะทุกคน แกงเขียวหวานก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนแล้วนะคะ ที่ทำแกงเขียวหวานเป็นอยู่แล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเม้าท์มอยนะคะ <laughs> เพราะว่าวันนี้พี่แกงรู้สึกเบื่ออาหารจีนนะคะ ทุกคนก็อยากกินอาหารไทย แต่ว่าอยากจะกินแบบพวก แกงกะทิอย่างเงี้ยค่ะ แกงกะทิที่พี่แกงชอบกินก็คือ แกงเขียวหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานเนื้อ แกงเขียวหวานทะเล หมูอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนี้พี่แกงจะเป็นแบบฉีกๆเอานะคะ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็จะมาหั่นพริกค่ะ มีดก็ไม่ค่อยจะคมเด้อทุกคนเด้อ <laughs> เดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะทุกคน จะปีใหม่อีกแล้วค่ะ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนแห่ง ลอยกระทงใช่ไหมคะทุกคน ปีนี้กรุงเทพยังไม่หนาวเลยนะคะ ต้อง บันทึกไว้ก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหนาวเมื่อไหร่นะคะทุกคน แต่ฝนยังตกทุกวันเลยนะคะที่นี่ จะหั่นไว้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ จะผัดเครื่องแกงนะคะทุกคน ในวันนี้นะคะพี่แกงจะใช้เป็นเครื่องแกงใต้นะคะ เขาจะผสมมาให้เลย พี่แกงบอกเขาว่าพี่แกงจะเอามาทำแกงเขียวหวานนะคะ จะเป็นร้านเจ้าประจำนะคะ ตอนนี้เขาจะผสมให้เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตอนที่พี่แกงทำแกงเขียวหวานอยู่ประมาณบ่ายสามนะคะ ทุกคนก็จะทำแกงเขียวหวานไว้กินตอนเย็นเลยนะคะ ก็จะแกงไว้เลยค่ะ ส่วนเนื้อทอดแล้วก็กะว่าจะทำไข่เจียวด้วยนะคะ วันนี้กะทำตอนเย็นเลยค่ะ เครื่องแกงหอมมากๆเลยค่ะ ผัดใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วค่อยเอาเนื้อลงไปรวนอีกนะคะ ทุกคนทำแบบนี้ค่ะ
เติมเนื้อลงไปค่ะ ให้เครื่องแกงมันเข้าไปในเนื้อของเราค่ะ <coughs> เครื่องแกงฉุนมากๆเลย วันนี้เราจะใช้เป็นกะทิสดนะคะ เป็นหัวกะทิเลย พี่แกงใช้อยู่ที่ครึ่งกิโลนะคะทุกคน
ตอนนี้เนื้อเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะทุกคนได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราจะมาใส่กะทิกันเลยค่ะทุกคน พี่แกงจะใส่ไปสักประมาณครึ่งถุงก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะเก็บเอาไว้นะคะ ใส่ตอนสุดท้ายด้วยนะคะ ตอนนี้พี่แกงจะเปลี่ยนระบบไฟนะคะ จากเตานะคะ เป็นจากผัดเป็นต้มนะคะทุกคน
เปลี่ยนจากผัดเป็นต้มนะคะทุกคน ในระหว่างรอเดือดนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ รสดีนะคะ ใส่ไปหนึ่งก้อนก็พอค่ะ ใส่มะเขือนะคะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครนะคะทุกคน พี่เองก็จะใส่พริกค่ะ ก็จะมีอันนี้ด้วยนะทุกคน ใบโหระพานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตอนจบนะคะ ใบโหระพา ใส่เยอะๆเลยใบมะกรูดกับพริกนะคะ โอ้โห กะทิงวดมาก นี่เราหมักเนื้อไว้จะทอดเนื้อด้วยนะคะ ทุกคน จะเป็นเนื้อทอดนะคะ พี่แกงใส่แค่น้ำปลาแล้วก็กระเทียมนะคะทุกคน แล้วก็อ่ะซอสน้ำมันหอยด้วยนะคะ
A few moments later.
ช่วงนี้พี่แกงก็จะกินน้ำนมถั่วเหลืองใช่ไหมทุกคน อ่ะวันละหนึ่งแก้วนะคะ สำหรับอันนี้คิดไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สำหรับฮอร์โมนค่ะ แล้วก็เหมือนการเพิ่มโปรตีนให้กับตัวเองด้วยนะคะ วันละหนึ่งแก้วค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเราทำแกงเขียวหวานเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งพักนะคะ ก็มาดูข่าวค่ะทุกคนว่าช่วงนี้มีข่าวอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ทั้งร้อนทั้งฝนเลยค่ะทุกคน พี่แกงเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะรับเต็มๆเลยค่ะ ทั้งฝนลมอะไรมานิดนึงนี่ก็คือจะเป็นน้ำมูกเลยนะคะทุกคน แล้วก็ลูกสาวทักแชทมาบอกนะคะ ว่าตอนนี้เลิกเรียนเสร็จแล้วนะคะ เขาจะไปฉลองได้เกรดสี่กันด้วยการไปกินหมูกระทะ ไม่อยากให้คุณยายรอนะคะ ว่าโทรหายายไม่ติดเลย วันนี้ยายไปไหนไม่รู้นะคะ พี่แกงก็โทรหลายสายเลยค่ะ กว่าจะรับนะคะ คุณยายวันนี้
อ่าบอกเขาแล้ว เขากำลังไปกินหมูกระทะอยู่ เออ เดี๋ยวเขากินแล้วเขาจะกลับบ้านแล้วบอกแล้วว่ายายสิพาไปโลตัส โอเคเข้าใจกันแล้ว เออ บอกคนอยู่ว่าไม่ได้ไปนอนบ้านพูนไม่ได้ออกไปนอนบ้านสวนเด้อเออนี่ไม่ได้ออกไปอยู่บ้านตลาดอืม แค่นี้เด้อได้มันคุย เดี๋ยวจะทอดเนื้อเลยนะคะทุกคน กลับมาดูกลับมาดูงานเนื้อทอดของเรานะคะตอนนี้ก็ โอเคแล้วนะคะ จะเรียกว่าทอดหรือเปล่าหรือว่าจี่จี่น้ำมันแล้วกันเนาะทุกคนเนาะอุ้ยร้อน น้ำมันกระเซ็นกระจายใส่นะคะ หอมมาก วันนี้จะทำไข่เจียวด้วยนะคะ ให้ป๊าป๊านะคะ เป็นไข่เจียวแกงเขียวหวานแล้วก็เนื้อทอดค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใส่หอมแดงด้วยนะคะ เป็นไข่เจียวต้นหอมหอมแดง วันนี้กินกับแกงเขียวหวานเนื้อนะคะทุกคน แล้วก็มีเนื้อทอดด้วยนะ อืมพี่แกงก็จะทำแบบบ้านๆนะคะ ทุกคนเป็นครัวบ้านๆอาจจะไม่ได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็ทำแบบ เหมือนเราทำกินอยู่บ้านเรานั่นแหละค่ะ นี่ก็จะเป็นชิ้นโคโลเคเล่หน่อยนึงเด้อชิ้นใหญ่นิดนึงชอบเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ไข่เจียวสามซอสค่ะ ขาตั้งกล้องก็ตึ๊บๆนะคะ พริกไทยนิดนึง โอเคค่ะ ตีค่ะ ไข่เจียวใส่ใบโหระพาไปด้วยนะคะ ทุกคนเป็นสมุนไพรค่ะ ใบโหระพาคือแบบ ใหญ่ไปไหนคะเนี่ย ก็จะมีทั้งหอมแดงทั้งโหระพานะคะ ที่บ้านพี่แกงไม่ค่อยกินผงชูรสนะคะทุกคน เพราะว่าป๊าป๊าแกกินผงชูรสไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ แต่สำหรับตัวพี่แกงเองชอบมาก ชอบที่สุดเลยค่ะ ผงชูรสยิ่งใส่ยิ่งนัวนะคะ เจียวหอมแดงใบโหระพานะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะแกงเขียวหวานเนื้อของเรานะคะ ไปกินกันเลยจ้า
Nice.